พี่ตอนมันมาแอบมองหนูแล้วก็ยิงหนูจุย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 เลยอ่ะ
เอ้ยทำไมทำไมถึงต้องมาแอบดูแล้วยิงจุ้ยจุ้ยจุ้ยอ่ะ
อาเจ๊ ข่าวจัวเลย
นี่มันข้าว
ไม่อยากกินอยากกินแบบชุบแป้งทอดแล้วก็เอ่อมีน้ำจิ้มหวาน
มีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี
ผมก็อยากจะบอกตรงๆนะ
อืม บอกว่าแล้วครับ
ผมเนี่ยไม่ได้ต่างกับเขาเลยครับ
มาเจ้าโลมันหนึ่งหนึ่งกับฉันหมดฟรีสไตล์
ก็มาดิปุกกี้
เข้าประตูไปเลย
โอ้ยให้ฉันหยิบปืนก่อนสิ
น้องแหนมทอดก็เข้าไปเลยสิ
เอ้าหนูไม่มีปืนแล้วจะให้หนูเข้าไปทำอะไรอ่ะ มาแล้วก็ผมชแวบเฮ้ยปุกกี้อยู่ไหน
ไม่บอกหรอก
เฮ้ยอยู่ไหนอะปุกกี้
เฮ้ยอย่าแอบมองดิหันไป
เฮ้ยน้องแหนมทอด
เฮ้ยเฮ้ยมาดิเฮ้ยเฮ้ย
แอบมองทำไมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โดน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 โอ้ยนี่กระสุน
มาดิมาดิมาดิมาทำไม
มาดิ แอบดูอ่ะ
เออแอบดูแอบดูทำไม
เฮ้ยกี้แกอยู่ไหนมาดิ
โอ้ยแกเนี่ยฉลาดนักนะอุ้ย
เป็นไงเป็นไง
แกฉลาดเกินไปแล้ว
ก็เพราะว่าฉันกินปลาไง
งั้นฉันขอสั่งห้ามไม่ให้แกกินปลา
ฉันจะกิน
พี่ตอนมันมาแอบมองหนูแล้วก็ยิงหนูจุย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 เลยอ่ะ
เอ้ยทำไมทำไมถึงต้องมาแอบดูแล้วยิงจุ้ยจุ้ยจุ้ยอ่ะ
ยืนไหนโปเกล
โอ้ยระวัง
เฮ้ยมาดิมาดิมาดิไอ้วายวาย
โห วันหลังก็ยิงให้เป็นเจ๊กเจ๊กเจ๊กสิ
เล่นอะไรคะพี่ตอด
ก็ไม่อยากให้เครียด
มันซัดหนูหน้าสะดุ้งสามตัวแล้วเนี่ย
เอาก็ยิงเขาคืนสิสามตัวน่ะ
โอ้ยก็หนูยิงมันไม่โดนอ่ะ
เฮ้ยมาดิกิ้วมา
โอ้ ยฉันไม่เล่นกับแกแล้วรู้มากรู้เยอะ
เอา เออถ้าไม่เล่นกับแกแล้วรู้มากรู้เยอะ
ก็เพราะว่าฉันกินปลาฉันกินปลา
ฉันขอสั่งห้ามให้แกไม่กิน
ได้เดี๋ยวเจอฉัน
อ้าวคุณโล เครื่องนี้ของใครอ่ะ เปิดเกมค้างไว้
อ๋อปุกกี้มาเล่นอ่ะอ๋อเตงคะเดี๋ยวจัดเมนูปลามาสักประมาณสี่เมนูนะแล้วก็ค่อยๆไปทยอยส่งที่ห้องปุกกี้
โอเค
โอ๊ยโหลดก็โหลดช้าพี่ต๊อดอ่ะ
อ้าวเกี่ยวอะไรกับพี่อ่ะโหแพ้แล้วพาน
อ้าว
อ่อน
แกบอกฉันว่าอยากกินปลางั้นเหรอ เด็กๆ
นี่คือแซลมอนดิบนะครับ
ไม่อยากกินอยากกินแบบชุบแป้งทอดแล้วก็เอ่อมีน้ำจิ้มหวาน
ถามหน่อย และทำไมไม่สั่งทีเดียวฮะ มีอย่างนู่นจะกินอย่างนี้
เอามันไปทอดเลย
โอ้ย
นี่มาเยาะเย้ยน้องปุ๊กถึงในห้องเลยเหรอ เพื่อนเขาอ่อนอ่ะก็ปล่อยเขาไปสิ
อ้าว
ฉันน่ะนะไม่สนใจพวกแกหรอกเด็กๆ
เฮ้ยเปิดประตูดิวะ
เจ้าโหลแกโง่หรือเปล่าแซลมอนก็ต้องเป็นสีส้มสิ
เอ้ยฉันฉลาดแล้วทำไมไม่เป็นสีส้มอ่ะคนทำ
อุ้ย คือชุบแป้งทอดเสร็จแล้วใช่ไหม สีมันเลยเป็นแบบนี้
เออเข้าใจไหมปุกกี้อย่างโง่
เดี๋ยวผมกินให้ดูนะ เนี่ย อืม นุ่มนวล นี่มันจะเป็นแบบนี้
เออมันจะเป็นแบบนี้ปุกกี้ แกไม่เคยกินปลานะไม่ฉลาดหรอก
อืม จริงๆ อือหือกรอบมากนะ เห็นไหมข้างในเป็นสีส้ม
เออเห็นไหมปุกกี้ข้างในเป็นสีส้มๆอ่ะ
ไม่เห็นอยากจะกินเลย
จริงๆน้องปุ๊กสีส้มๆอ่ะ
มาพี่ตอดมากินจะได้ฉลาดปล่อยให้ปุกกี้มันโง่อยู่คนเดียว
โอ้ยจริงจริงจริง
อ้าว
เพิ่มความฉลาดหน่อย
พี่ตอดวันหลังไม่ต้องมาจีบหนูแล้วนะคะ
อืมเรื่องนั้นก็ส่วนเรื่องนั้นแต่น้องปุ๊กอ่ะไม่กินปลาก็เลยไม่ฉลาดไง
อ้าว
คือพี่ตอดเอาจานฉันไปอย่างงี้ฉันก็ไม่มีจานจะกินแล้วไง
คุณโล นี่
ขอบคุณค่ะ
น้องปุ๊กกินปลาไหมจ๊ะ
หนูไม่กินหรอกค่ะหนูมีศักดิ์ศรี
โอ้ยถึงว่ามีแต่ศักดิ์ศรีไม่มีสมองเลยไม่ฉลาด
อุ๊ยโอ้โหวันหลังไม่ต้องมาแล้วนะคะ
อืม
กี้มากินหน่อยน่ะจะได้เพิ่มความฉลาดไม่ต้องวางมาดไม่เหมือนบางคนกินไม่หยุดเลย
อืม จอยกินไม่หยุดเลยเหรอ
อะผมเหรอ
เดี๋ยวฉันไปชวนเจ้าหลิมกินข้าวก็ได้
เออเจ้าหลิมยังไม่ได้กินปลาเลยจะได้เพิ่มความฉลาด
แหมพวกฉลาดเหลือ
อ่ะแต่ก็ยังดีกว่าบางคนไม่เหลือความฉลาด
พี่ต๊อด
อืม
ไปเลยไปเลยพวกฉลาดเหลือไปกินที่อื่น
เออไปเลยไปเลย
พี่ต๊อดด้วย
ฮะพี่ด้วยเหรอ
ไปค่ะ
เอาไปจี้เอาเขาไล่แล้วอ่ะ
คิดว่ากี้อยากกินเหรอ แต่ก็อยากกินอยู่กรอบกรอบหอมหอม
เอ้ยเดี๋ยวพี่ต๊อดขอแยกทางตรงนี้ก่อนกันแล้วกันเดี๋ยวน้องปุ๊กอ่ะจะงอนเพิ่ม บ๊ายบาย
อืมบ๊ายบายบ๊ายบาย นุ้ย เดี๋ยวขอยืมที่กินข้าวหน่อยนะ
ทุกวันเนี้ยไม่รู้จะชื่ออะไรแล้ว
หลำ เมนูปลาต่อไปของคุณก็คือ
อืมเดี๋ยวขอเปิดเองค่ะในเนี้ยนะต้องเป็นปลาแน่เลย อาเจ๊ ข่าวจั๊วเลย
นี่มันข้าวอยู่นี่ ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวแล้วบอกกินปลา อุ้ย
กินข้าวกินปลาไม่เคยเผื่อเจ้าของห้อง
ลิ้มมากินมะ
ขอบคุณครับ
นี่
บอกไปดิ
อุ้ยหัวสะดุ้งชัยเลย
อยากจะรู้จริงๆเลยมันจะกินปลาอะไรต่อไป
เยี่ยมกินข้าวไหม
เอ้ยไม่ต้องไปชวนมันหรอกมันมีศักดิ์ศรีมีกินมีใช้อ่ะ
เอ้าก็กี้เป็นคนไทยอ่ะมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี
เชิญแกมีศักดิ์ศรีไปคนเดียวเหอะพวกฉันอ่ะนะจะกินปลาเพิ่มความฉลาดละ
อืมเพิ่มความฉลาดนะ
อืม เจ้าหลับแย่งกับพี่ฉันไปละ
จำไว้ปุกกี้ถ้าหิวมานั่งกินได้นะ
ก็อย่าไปแอคอาร์ตอะไรมันมากมายนะ
เฮ้ยตัวเองตักข้าวไปแล้วจะหยิบทำไมล่ะ
ผมลืม
เก้มากินมา
ไม่กินฉันเป็นคนมีศักดิ์ศรีไม่กินไม่ใช้
แต่แกนะไม่มีความฉลาดไง
โอ๊ย
นี่คือปลา ที่ว่ายออกมา เข้ากระป๋องซอสมะเขือเทศ จำเอาไว้มีประโยชน์นะ
มันจะมีประโยชน์ได้ต่อเมื่อเรากินไม่ใช่นั่งแพร่ม
เฮ้ยพูดอีกก็ถูกอีกแต่ถ้าเราไม่กินมันก็จะหมด
อืม
พูดอีกถูกอีกมันก็ยิ่งถูก บางครั้งความถูกต้องกับความถูกใจมันจะต้องแยกกัน เอ้ยทำตามมึงดิ
อืมอืมอืมเหลือให้กินบ้างละ
โอ้แต่อย่างเดียวเลย
ไม่รู้ไปเหงาปากมาจากไหน
ผมได้กินสักทีละ
ทาไปเพื่อนของกินมีเยอะแยะไม่ตัก น้ำใจมีให้เสมอเพื่อนเลย
เออแต่คุณไม่มีไงบ้าบอจริงเชียวตักให้แต่ผัก ดูจะรู้สิเนี่ยตักอย่างเดียวเลยตักให้ตักให้ตักให้ตัวเองอะ
กี้ไปเอาแซลมอนชุบแป้งทอดมากินหน่อยดิเมื่อขาดตอน
เชอ
อืม มีกินไม่ใช้เอามาให้เพื่อนหน่อยสิ เดี๋ยวใช้เจ้าหลิมไปหยิบส้มตำมาทีเดียวเลย
เฮ้ยกินเยอะได้กินน้อยแถมมันใช้อีก
เออเดี๋ยวกินทีเดียว
ปุกกี้ด้วยกันไหม
อ้าว กี้กินก็ไม่ได้กินแล้วเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย
เมนูปลาที่หนึ่งก็คือปลาแซลมอนทอด ส่วนเมนูปลาที่สองคือ
ยำปลากระป๋อง
ส่วนเมนูปลาที่สามก็คือ
ส้มตำปลาร้า
อ้าวแล้วนั่งมองเหรอ
โอ้ยคุณไม่เคลียร์ทางผมอ่ะจะวางไง
กี้มามันมีกินมีใช้ด้วยกันมาเพื่อน
ไม่ต้องมาชวน
โอ้โห น่าอร่อยทั้งนั้นเลย
ไม่ต้องพูดเยอะคนมีศักดิ์ศรีเว้ย
โอ้โห ปูนี่ตัวเป็นๆเดินได้เลยนะกี้นะ
ไหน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 เดินได้จริงเหรอ
เฮ้ยแกนี่มันไม่ฉลาดจริงๆเนาะสงสัยไม่ได้กินปลาดิปูในเนี่ยนะที่เขาเอามากินเพราะมันตุยแล้วไง
เนี่ยทุกคนดูนะ
คือแบบไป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 แกไม่ได้กินปลาไงเนี่ยเลยไม่มีโอเมก้าสามอ่ะ
อืมทำเป็นความรู้เยอะ
ไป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  ใช่โอเมก้าแปลว่าอะไรอะ
โอ้ยมันก็ผดผงซักฟอกไง
โอ้ยนั่นมันโอโม่
นั่นแหละสาเหตุที่ผมต้องกินปลา
ปลาห้าก็คือปลาจำไว้ นัวเวอร์นัวเวอร์บอกตรง
ผมก็อยากจะบอกตรงๆนะ
อืม บอกว่าแล้วครับ
ผมเนี่ยไม่ได้ต่างกับเขาเลยครับ
อืม
โอ้ชายแกยังไม่ได้กินอันนี้เลยนี่หว่าอ่ะกินไปม่อนอ่ะ
อ๋อตัวสีฟ้าที่มีกระป๋องตรงกลางใช่ไหม
แกตลกอะไรเนี่ยนั่นมันโดเรมอนอู้เริ่มไม่ฉลาดแล้วกินไป
อืมเงินปลาแซลมอน
อ้าวเริ่มฉลาดแล้วนี่
อืม
ของกินปลาฉลาดทุกทองและคงมีศักดิ์ศรีอะฉลาดหรือเปล่า
ไม่ต้องพูด ศักดิ์ศรีมันค้ำคอเว้ย
ให้คุณหมอเคลียร์ออกดิ
ศักดิ์ศรีไม่ใช่ก้างที่จะเขี่ยออกได้อะติดคอน่ะฮะ
เอาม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 ากินจะได้กินหนมปลาต่อ
ฮะ
เอ้ย เฮ้ย ฉันยังไม่อยากตัก
โอ้ย
เนี่ยมีอารมณ์ฉุนเฉียวแสดงว่าขาดเอ่มวิตามิน A ถึง Z เอ่อแล้วก็วิตามิน W ด้วย เดี๋ยวไปหาขนมปลามากินกัน
หาว่ากี้ไม่กินปลาเหรอ เฮ้ยนี่ขนมปลาของฉัน
แต่ตอนนี้มันอยู่ในมือฉันไง
เฮ้ย หืมเกแกนี่มันหยามศักดิ์ศรีฉันเกินไปแล้ว
แกไม่กินมีใช้แล้วก็แบ่งฉันไม่เถอะแกอะนะเป็นคนฉลาด
ใช่กี้เป็นคนฉลาด
วงเล็บน้อย
เฮ้ย
มาเพื่อนๆมากินขนมปลา
เส้น
เฮ้ยนี่ไงคุณเริ่มฉลาดแล้วไง
โอ้ยใครเห็นใครก็รู้
ไม่ คุณเพิ่งฉลาดเมื่อกี้เพราะว่าคุณกินปลา
อร่อยจังเลย อืมไม่ต้องเกรงใจกินกินกิน กินกินไม่ต้องเกรงใจกันนะ
ตัวเนี้ยฉลาดจัดเลยตัวเนี้ย
อืมอ๋อผมกินปลาเหรอ
ไม่คุณเลี่ยม ยังไม่ทันรับรู้รสชาติอะไรเลย
อ่าอ่าให้หน่อยนึงนะ
ถ้าใครว่าเจ้าอ้วนเหลี่ยมอย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะครับ
อ่ะคุณโลเดี๋ยวไม่ได้กิน
กดไลค์กดแชร์ด้วย
อืมอืมอืม